เอาละครับ สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่วงเลคเชอร์ของพี่ทริ๊กในครั้งนี้นะครับ และคราวนี้เนี่ยพี่ก็จะมาพูดถึงขั้นตอนและหลักการของการทำมิวสิกวิดีโอซึ่งการทำมิวสิกวิดีโอเนี่ย คือมันก็จริงๆขั้นตอนและหลักการเนี่ยมันก็ มีเป็น pattern โดย หลักๆอยู่แล้ว แต่ว่าซึ่งในขั้นตอนการคิดเนี่ยบางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องทำตามมันเป๊ะเท่าไหร่ ซึ่งวิธีคิดของพี่เนี่ยจะเป็นในเชิงในจะใช้ในกรณีที่น้องๆหลายๆคนเนี่ย คิดไม่ออกว่าจะทำมิวสิกวิดีโอแบบไหนอะไรยังไงที่มันเข้ากับ เพลงที่เราได้มา ซึ่งโดยหลักเนี่ยมิวสิกวิดีโอที่ทำส่วนใหญ่นะ มักจะมีเพลงมาก่อนแล้วค่อยมี ไอ้ภาพแอนิเมชันต่างๆ นานาตามมา หรือภาพวิดีโอที่ไปถ่ายอะไรก็ต่อมีอะไรเนี่ยตามมา ซึ่งโดยทั่วไปจะเป็นลักษณะนี้ แต่ก็บางทีเนี่ยเราอาจจะคิดถึงลักษณะ แอนิเมชันก่อนแล้วค่อยไปแต่งเพลงเสริมทีหลังก็ได้ แต่ว่าซึ่ง ถ้าเป็นการแต่งเพลงเสริมทีหลังเนี่ย ก็คือเราจำเป็นจะต้องแบบว่าไป คือแบบว่าเราจะต้องไปแต่งเพลงด้วยอะไรด้วย แล้วเราจะได้ทำแอนิเมชันได้ตามเข้ากัน เอาละทีนี้พูดถึงหลักง่ายๆที่คนทั่วไปมักจะทำกันก็คือการทำการหาเพลงมาก่อน ซึ่งอาจจะเป็นเพลงที่น้องชอบและอยากจะทำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้มากเลย แล้วก็ค่อยเอาแอนิเมชันมาตามทีหลัง ซึ่งการทำเนี่ยมันมีอยู่วิธีแรกเลยเนี่ยที่พี่พอจะนึกออกนะก็คือ การทำแอนิเมชันตามคำพูดของเพลง ซึ่งถ้าเพลงตอนนี้พูดถึง ต้นไม้ป่าเขาลำนำไพรก็อะไรก็ถ่ายภาพป่าถ่ายภาพอะไร ถ่ายสัตว์หรือเพลงที่พูดถึงบ้านห้องที่นารถเมล์อะไรเงี้ยก็พอพูดถึงรถเมล์ก็มีภาพรถเมล์โผล่มา พูดถึงแรดก็มีแรดโผล่มาอะไรอย่างนี้ ก็คือตามแอนิเมชันตามคำพูดของเพลง ส่วนอย่างอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นการทำมิวสิกวิดีโอตามธีมหลักๆของเพลง ซึ่งบางทีภาพของแต่ละอย่างเนี่ยจะไม่ตรงกัน ก็อย่างเช่นแบบว่าเราอาจจะนึกถึงสมมุติว่าอย่างแอนิเมชันที่ดังๆในไอ้ Attack on Titan อะไรเนี่ย ก็คือเขาจะทำ motion ซึ่งบางทีพี่ก็ไม่แน่ใจนะ อาจจะว่าที่พี่ลองไปนั่งไถๆตามเนื้อหาแล้วเนี่ย ก็คือตัวเพลงเขาพูดไปถึงอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่า motion ภาพของเขาอีกลักษณะหนึ่ง ซึ่งโดยธีมหลักๆของไอ้ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบว่า คือเขาพูดถึงเนื้อเรื่องโดยรวมสถานการณ์หลักๆของสถานการณ์ช่วงนั้น แล้วก็เอามาตัด มาใส่ในมิวสิกวิดีโอซึ่งอาจจะแบบมีท่า พระเอกวิ่งไอ้ตัวเอ้ยไม่ใช่ดิตัวเอกวิ่งไอ้ตัวละครหลักวิ่งตามหลังคาบ้านพระเอกไอ้ตัวเอกกำลังกระโดดขึ้น ไปจะฉากกับตัวใหญ่แล้ว motion มันเข้ากับจังหวะเพลง แค่ motion เข้าจากกับจังหวะเพลงเฉยๆ ซึ่งบางที ถ้าอย่างที่น้องคิดว่าจะทำแอนิเมชันอะไรสักอย่างเนี่ยคือถ้าเรารู้เนื้อหาของเพลงโดยรวมแล้ว เราจะใส่แอนิเมชันที่มีเนื้อหาพูดถึงสิ่งที่ใกล้เคียงกัน ก็หลักๆของการทำมิวสิกวิดีโอก็จะมีประมาณนี้ ส่วนอีกอันก็จะเป็นการที่เรามี แอนิเมชันอยู่แล้วหรือว่าคลิปหนังที่เราไปถ่ายอยู่แล้วเนี่ยในกรณีณที่นี้หมายถึงเราอาจจะเช่นแบบว่า เราอาจจะมีคลิปที่เราไปถ่ายเพื่อนคนนี้เขาไปเที่ยวที่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้อะไรอย่างนี้แล้วเราหรือแบบว่าเป็นเราอยากจะร้องเพลงให้เขาอะไรเงี้ยก็คือเราเป็นลักษณะของงานที่เรามีภาพอยู่แล้วทีนี้ลักษณะการตัดต่อเนี่ยเราต้องคำนึงว่า เนื้อหาของคลิปที่เราได้มาหรือแอนิเมชันหรืออะไรต่างๆนานาที่เรามีเนี่ย คือโดยรวมนั้นพูดถึงอะไรเพลงก็ควรจะเป็นเมโลดี้ที่ไปตามนั้นแล้วทีนี้พี่ก็จะพูดถึงของลักษณะของการทำมิวสิกวิดีโอเชิงล้อเลียน หรือแบบว่าน้องแบบว่ามี ไอ้คลิปอย่างที่เห็นกันในช่วงนี้ก็จะเป็นไอ้ Cat of ไอ้ Attack on Titan <laughs> มันจะ Cat of Titan แล้วคนละอย่างกันคือ Attack on Titan ก็คือจะเป็น ที่เขามีคนล้อเลียนเยอะๆก็จะเป็นแบบว่าคือหลักๆอ่ะเขาจะทำตาม wave ช่วงเสียงเมโลดี้แต่ว่าอาจจะเป็นเปลี่ยน character ที่อย่างที่พี่รู้จักหน่อยก็อาจจะเป็นแบบทำ Attack on Titan เป็นเวอร์ชัน touhou เวอร์ชัน minecraft อะไรประมาณนี้แหละฮะก็คือหลักๆ motion อะไรต่างๆนานาถ้าเชิงล้อเลียนเนี่ยจะทำใกล้เคียงกัน เอาละทีนี้ก็จะมาพูดถึงสิ่งที่จะเรียกได้ว่าเป็นความน่าเบื่อของมิวสิกวิดีโอซึ่งอันนี้พี่จะขอบอกไว้เชิงแบบว่าเพื่อให้น้องๆหลีกเลี่ยงการกระทำเช่นนี้ในมิวสิกวิดีโอและจะทำให้มิวสิกวิดีโอของน้องนั้นเกิดอาการน่าเบื่อขึ้นมา อย่างแรกๆก็คือมีการถ่ายนักร้องหรือนักดนตรีเล่นมากเกินไป เพราะว่าถ้าถ่ายมากเกินไปเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบว่าเหมือนเราไปดูคอนเสิร์ตเฉยๆอะ นึกออกหรือว่าเราแค่ถ่ายแบบวิดีโอตั้งกล้องแล้วก็เล่นเพลงอะไรเงี้ยคือเน้น นักร้องนักแสดงมากเกินไป ซึ่งแล้วก็แต่ว่ายกเว้นในกรณีที่แบบว่าบางทีเนี่ยนักร้องนักแสดงเขาอาจจะไปร้องในแบบในสถานที่ที่แบบโอเวอร์อะไรเงี้ยคือแบบร้องแบบไมค์แบบกูรู้เลยว่าสายไม่ได้ต่ออะไรเงี้ยแบบตีถังแล้วทำไมมันเป็นเสียงกลองได้อะไรเงี้ยคือ ก็คือแบบว่ามีความโอเวอร์ก็คือเป็นมันจะเป็นมิวสิกวิดีโอเชิงที่แบบว่าไอ้สื่อถ่ายทอดเนื้อหา ของการร้องที่เป็นอีกลักษณะหนึ่งซึ่งไอ้มิวสิกวิดีโอตัวนั้นจะเป็นจุดเด่นของจุดของการร้องแต่ว่าของที่พี่เห็นบ่อยๆในที่จะเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ พยายามอย่าให้มีบ่อยกันเลยอ่ะก็คือถ่ายนักร้องบ่อยมาก มากซะจนแบบว่าถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยคือถ้าเป็นมิวสิกวิดีโอนักร้อง แทบจะเป็นคนประกอบเฉยๆมิวสิกวิดีโอดำเนินเรื่องจะต้องเป็นตัว key หลักถ้าเกิดว่ามิวสิกวิดีโอเรื่องนั้นๆมีตัวเอกตัวเด่นอยู่แล้ว อย่างเช่นแบบว่าถ้าอย่างที่พี่เคยเจอนะที่แบบว่าเป็นเพลงรักอะไรอย่างนี้ซึ่งเจอได้บ่อยมากเพลงรักเนี่ย ก็คือเน้นตัว คือเน้นถ่ายตัวละครที่เป็นนางตัวเอกของเรื่องดำเนินเรื่องไปจะรักใครอะไรไงก็ว่าแล้วแต่นะ ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะก็คือถ่ายแค่50%ส่วนอีก50%ที่เหลือคือถ่ายได้นักร้อง ซึ่งมันจะมีผลขัดแย้งกัน เพราะว่ามันอารมณ์ประมาณว่าคือมันต้องมีอะไรสักอย่างที่เป็นจุดเด่น ถ้านักร้องเด่นเกินมากเกินไปเนี่ยอารมณ์ประมาณว่า คือเราจะมาดูมิวสิกวิดีโอที่มีดาราคนนี้ไปทำไมไง <laughs> ก็คือมันต้องแบบว่า ตัวละครจะต้องเด่นนักร้องจะต้องเป็นตัวประกอบก็คือแบบว่าเปอร์เซ็นต์อาจจะน้อยกว่าอาจจะแบบ20 80อะไรอย่างนี้ คือ ตัวละครหลักนะตัวละครดำเนินเรื่องก็คือ 80%จะถ่ายเห็นบ่อยมากส่วนนักร้องบางทีถ้าให้ดีอ่ะอาจจะเป็นแบบว่าแทบจะเป็นองค์ประกอบเลยก็ได้ซ้ำ เออ แบบว่าแค่ถ่ายผ่านแผนเข้ามาในร้านกีตาร์ก็มีไอ้นักร้องก็ร้องเต้นเต้นจริงๆแค่ character เดินผ่านหน้าร้านอะไรอย่างนี้ก็คือเป็นอีกไอเดียหนึ่งในเชิงของการทำมิวสิกวิดีโอแบบว่านักร้องน่ะไม่ต้องเด่นมากแต่ว่าสิ่งที่เด่นนักร้องไอ้นักร้องนักไอ้คนเล่นเครื่องดนตรีเนี่ยไม่ต้องเด่นแต่สิ่งที่เด่นก็คือตัวละครหลัก ที่ดำเนินในเรื่องเอาล่ะและสุดท้ายนี้ก็คือสิ่งที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจุดเด่นของไอมิวสิกวิดีโอหรือจริงๆก็มันจะพูดได้ถึงจุดเด่นของงานต่างๆนานาของน้องเลยนี่แหละก็คือการสร้างจุดเด่นในงานของน้องถ้าอย่างของพี่เนี่ยถ้าน้องๆหลายๆคนอาจจะเคยดูแอนิเมชันที่พี่ทำหรือแบบลองไปดูไอ้นู่นไอ้นี่ต่างๆนานาของพี่เนี่ยมักจะมีอะไรที่แบบว่า จู่ๆก็ มันมีอะไรที่มันดูรุนแรงโผล่มาอย่างมีคนถือปืนกับผู้หญิงน่ารักน่ารักหรืออะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันจะมีอะไรที่มันดูเป็นจุดเด่นของตัวพี่อย่างนี้หรือว่า character เห็นหน้าปุ๊บหน้าตาอย่างนี้ก็คือตัวของพี่ โดยในเรื่องพี่โดยเห็นแล้วปุ๊บจำได้เลยก็เป็นลักษณะของจุดเด่นซึ่งจริงๆอ่ะบางทีของน้อง แต่ละคนที่ไปคิดจะทำมิวสิกวิดีโอหรือไม่เชิงแค่มิวสิกวิดีโอหรืองานหลายๆอย่างเนี่ย พยายามหาจุดเด่น ของงานตัวเองถ้าแบบว่าอย่างเช่นแบบ character ที่พี่เคยจำได้นะของรุ่นน้องคนหนึ่งที่เขาทำมิวสิกวิดีโอเนี่ย เอ่ยชื่อเลยละกันนะว่าเจ้าไอซ์ก็คือจุดเด่นของเขาเนี่ยไม่ว่ามันจะเกิดสถานการณ์อะไรยังไงขึ้นมาเนี่ยมิวสิกวิดีโอของเขาจะต้องมีผู้หญิงร่างเล็กๆถือดินสออันใหญ่ๆซึ่งแล้ววิ่งวิ่งแล้วก็ต้องกระโดดอันนั้นก็คือจะเรียกว่าเป็นจุดเด่นก็ได้ หรือแบบว่าอารมณ์ประมาณแบบว่าคือดูแล้วปุ๊บมันจะต้องมีอะไรติงตองติงตองลักษณะเช่นนี้ หรือแบบว่ามีอะไรที่จู่ๆก็มีอะไรจริงจังจริงจังลักษณะเช่นนี้ซึ่งมันเป็นเมโลดี้ที่บ่งบอกความจุดเด่นซึ่งจุดเด่นเนี่ยพี่อยากบอกได้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าการทำ มิวสิกวิดีโอที่แบบว่า ให้ แบบว่าดังตามเพลงตามกระแสอะไรพวกนี้คือถ้าไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะจางหายและจืดจางไปละลายน้ำไปแบบไม่มีใคร พบเห็นอะไรเลยด้วยซ้ำเพราะคือจุดเด่นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันสำหรับการทำงานในลักษณะเช่นนี้ ซึ่งมันจะทำให้งานของน้องเนี่ยเป็นที่สนใจของผู้คนได้ในระดับหนึ่งและเขาไม่เกิดอาการสับสนในกรณีที่จะจดจำงานของน้อง อะไรอย่างนี้ ซึ่งไอ้จุดเด่นเนี่ยสำคัญมากถ้ายังไงก็ขอขอบคุณที่มารับชมรับฟังการเลคเชอร์ของพี่ในครั้งนี้ละกันถ้าคราวหน้าจะมีอะไรอีกเดี๋ยวลองติดตามคลิป อื่นๆเลยแล้วก็ได้นะกันนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
You.